สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ อยู่บ้านต้านโควิด <laughs> นอนชมขำขัน เลยแบ่งปันมาให้พวกเราฟังด้วยนะคะ จากคุณเกษม ฉายพันธุ์ค่ะ
เรื่องต่อไปครับ เรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่าเด็กหัวไว เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นที่โรงเรียนประชาบาลแห่งหนึ่งแหละครับ ซึ่งตั้งอยู่ในชนบทที่ไกลความเจริญมาก วันนี้ครูในชั้นประถมปีที่ 2กำลังสอนวิชาเลขคณิตแก่เด็กนักเรียนอยู่ สำหรับวันนี้ก็เป็นวิชาว่าด้วยการบวกเลขในใจแหละครับ ในตอนหนึ่งครูได้ถามเด็กชายแดงขึ้นว่า อ้อแดง สมมติว่าเราซื้อหมูมาจากตลาดชิ้นหนึ่ง เมื่อมาถึงบ้านก็จัดการเอามาวางที่เขียง เสร็จแล้วก็ไปเอามีดมาสับหมูบนเขียงทีเดียว ครั้งแรกสับไป 5 ที เสร็จแล้วก็พอดีหม้อข้าวมันเดือด ก็จึงได้เดินไปเปิดหม้อข้าวซะก่อน เสร็จแล้วก็กลับมาสับหมูต่ออีก 4 ที อยากจะทราบว่ารวมกันเป็นสับหมูกี่ที
รวมกันเป็น 9 ทีครับ
อ๋อ เก่งมากแดง เอาล่ะ คราวนี้เกรียงศักดิ์ฟังโจทย์ให้ดีนะ ถ้าเราสับหมู 120 ที เสร็จแล้วสับต่ออีก 212 ที สับต่ออีก 418 ที สับต่ออีก 95 ที อยากจะทราบว่ารวมเป็นเท่าไหร่
รวมกันเป็นหมูบชครับ